สวัสดีครับผม Plern Plern Fishing ครับผมวันนี้ก็อยู่คลองบางละมาดนะครับ เราหาปลาชะโดกันครับเหยื่อวันนี้ใช้ก็เป็นเหยื่อนี่ครับซีโฟครับกบยางลุงแซมครับ กบเตะสี่ขาครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้จะได้ตัวเปล่า แบ่งกันไม่ใช่ปัด อืม
แล้ววันนั้นผมไปเจอลูกช็อกเกอร์เป็นฝูงเลย ไอเราคิดว่าปลาหมอ จริงๆไม่นั่งตกให้เสียเวลา
มันขึ้นตุ๊บตับตุ๊บตับตับเลยเหรอ
อ่าคิดว่าปลาหมออย่างเงี้ยหลงรถล้อลอก ไม่พอไอ้นิ่มว่ะ
นิ่มเกิน
นิ่มไอ้ได้อยู่ ไอ้น่ารัก
<laughs> นี่ฮะ ใส่กับตัวเบสสามโอกำลังดีครับ
ดีนะมันยาวกว่าเดิมปะเท่าเดิมนะ
เท่าเดิมแต่นิ่ม กัดทีเดียวอยู่เลยที่ปลาช่อนกัดแม่งตับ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 กัดตุ๊บ
เนี่ย ดูกระเป๋าดูกระเป๋าเลยกระเป๋าน่าสงสาร
วัดเลย ได้ยังได้กระเป๋าใหม่ยัง
ยังเมียยังไม่ซื้อให้
ยังไม่อนุมัติเหรอ
เมียอนุมัติแล้วแต่รอเงินเดือนออกก่อนเมียบอก อืม ราคาเกี่ยวฝั่งไหนดีวะนั่นแหละ โอ้แม่งนิ่มจัดเลย ไม่เหมือนไอ้นี่เลย เวลาลนไฟติดปกติปะ
ติด มั้งไม่เคยได้ลนสักทีเลยเละเปื่อยหมดตลอดเลย
ซ่อมๆขาดๆเดี๋ยวทิ้งนะเอาไว้
วัด อยู่แล้วอยู่ครับ วัด นี่ฮะ ตามออกมากัดถึงกลางคลองเลย เบ็ดไม่ติด วัดวัดช่วยหน่อยช่วยหน่อยเบ็ดไม่ฝัง เบ็ดไม่ทะลุครับ เออเบ็ดไม่ทะลุ ตามมากัดถึงนี่เลยเห็นหลังหลังหลังไล่มาเรากอช้าหน่อยปุ๊บมันซัดเลย เออ เบ็ดไม่ทะลุว่ะ เบ็ดไม่ทะลุวัด จังหวะมันเราวัดไม่ถนัดด้วยมันอยู่กลางแล้วเสียวหลุด ไม่ได้ซุ้มนั้นนี่
เออตรงนี้
เนี่ยปุ๊บลากตึบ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  เห็นหลังเลยเฮ้ยทะลุทะลุแล้วทะลุแล้ว
เลยฮะ
อืมทะลุขอบขอบหน่อย หนึ่งสองสาม
ครับ
อึ๊บ
เรียบร้อยไปดิ
นี่ครับกบซีโฟครับ โอ้โหนี่ฮะ ซีโฟครับเอาเรื่องครับ
ชะหรือชะโด
ชะโดครับ ครับซีโฟครับ ชะโดคลองครับบางละมาดครับผม เดี๋ยวปล่อยครับปล่อยครับไป
ถ้าไอ้นั่นนี้มันไม่อยู่ซะแล้วเนี่ยมันมัน โอ้โหที่มันช็อตไป
นี่ครับกบซีโฟครับลุงแซม เละเลยครับเนื้อยางนิ่มทีเดียวอยู่เลยครับเนี่ย
เจอเจออยู่ครับปลาช่อน
ตีเข้าไปตรงซุ้มข้างในครับ
แต่มันต้องเจอช่วงข้างบนนู้น
กอมาตามกัดมากัดไม่โดนทีแรกตามมาถึงกลางคลองผมกอช้าลงหน่อยปุ๊บสัตว์โดนครับเรียบร้อยเลยครับ
ผสม
เนี่ย ซีโฟลุงแซมครับ สุดยอด